พระเครื่องมรดกตกทอดจากบรรพชนไทย สะท้อนความรุ่มรวยทางประวัติศาสตร์ วิวัฒนาการ ลักษณะพุทธศิลป์ และความศรัทธาในพุทธธรรม ถึงเวลาแล้วที่เราควรให้คุณค่าพระเครื่องในฐานะมรดกสำคัญของชาติ ตามรอยพระเครื่องลือเลื่องวัฒนธรรม โดยครูติ ตอนกำเนิดพุทธศิลป์สกุลช่างไทย พระเครื่องเมืองสุโขทัย พระเครื่องแต่ละองค์สามารถเล่าเรื่องราวของมนุษย์และบริบททางสังคม ผ่านลักษณะของรูปร่าง สวดทรง ปางอิริยาบถ และลวดลายเครื่องประดับ พระเครื่องที่สร้างขึ้นในยามที่สังคมสงบสุข มักสะท้อนอารมณ์ศิลป์แตกต่างไปจากพระเครื่องที่สร้างขึ้นในยามที่สังคมเกิดศึกสงคราม พระเครื่องจึงเป็นดังกระจกที่สะท้อนมองเห็นอดีตจวบจนความเป็นไปในปัจจุบัน เมืองสุโขทัยคือแหล่งต้นกำเนิดสกุลช่างฝีมือ มีความอ่อนช้อย งดงาม อันแสดงพุทธศิลป์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ สุโขทัยอาณาจักรที่ได้ชื่อว่ารุ่งอรุณแห่งความสุข มีอายุมากกว่า 700 ปี ตั้งอยู่บนพื้นที่ราบลุ่มภาคกลางของประเทศไทย ศิลปกรรมของอาณาจักรสุโขทัยเป็นที่ลือเลื่อง ปรากฏหลักฐานให้คนรุ่นหลังได้ค้นหาศึกษา โดยเฉพาะพระเครื่องที่ถูกค้นพบพระพิมพ์จำนวนมากและมีเอกลักษณ์เฉพาะทางพุทธศิลป์
พระเครื่องพระพิมพ์ของทุกวัดทุกกรุนะครับล้วนเปี่ยมด้วยพุทธศิลป์สกุลช่างที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะไม่มีอะไรที่เหนือกว่า นะครับยกเว้นแต่กระแสนิยมที่เราก็ มาสมมุติกันเอาเองด้วยเหตุปัจจัยที่ต่างกัน นะครับแต่เรื่องของพุทธศิลป์สกุลช่างเนี่ย มันเอกลักษณ์เฉพาะเนี่ยสมมุติว่าสุโขทัยก็สุโขทัยบริสุทธิ์ก็จะงดงามแบบนะครับอ่อนช้อยสงบเย็นนะครับลงตัวมากนะครับศิลปะนี่ลงตัวมากนะครับเราจะเห็นว่าสรีระ การย่อจำลองมาจากพระพุทธรูปใหญ่ๆนะครับพระพุทธลีลาเนี่ยนะครับหรือพระปางลีลาสุโขทัยก็ดีนะครับสุโขทัยเนี่ยน่าจะถือได้ว่าเป็นแม่แบบนะครับเป็นแม่แบบของพระปางลีลานะครับที่เป็นพุทธศิลป์ที่จัดว่างดงามเป็นเลิศที่สุดศิลปะสุโขทัยโดยเฉพาะปางลีลาเนี่ยนะครับเป็นศิลปะที่ มิได้แสดงเพศเป็นลักษณะการแสดงพุทธภาวะนะครับหมายถึงว่าเป็นภาวะของพุทธะผู้ตื่นแล้วเบิกบานแล้ว
นี่คือพระพุทธรูปปางลีลา ประติมากรรมที่เรียกว่าเป็นยุคทองของศิลปะสุโขทัย เป็นพุทธศิลป์ตามคตินิยม มหาบุรุษลักษณะที่มีความงามตามอุดมคติอย่างแท้จริง อันเป็นศิลปะสุโขทัยบริสุทธิ์ที่งดงาม ประณีต และแสดงลักษณะเฉพาะของสกุลช่าง และหากพูดถึงพระเครื่องปางลีลาสักองค์ที่ถ่ายทอดความงามตามอุดมคติมาได้อย่างครบถ้วน ต้องถือว่าพระลีลาวัดถ้ำหีบ งดงามที่สุดอย่างหาที่เปรียบได้ยาก วัดถ้ำหีบ วัดโบราณที่สร้างในสมัยสุโขทัย แม้จะไม่แน่ชัดว่าสร้างในสมัยกษัตริย์พระองค์ใด แต่วัดร้างบนเนินเขาในบริเวณเมืองเก่านี้ มีตำนานเล่าขานกันว่า ชาวบ้านได้ยินเสียงดนตรีบรรเลง พร้อมกลิ่นควันธูปที่ลอยอบอวล จึงเชื่อกันว่าถ้ำแห่งนี้เป็นหมู่บ้านของชาวลับแล ต่อมาชาวบ้านขึ้นไปหามูลค้างคาว และได้พบกับไหเคลือบหลายใบที่บรรจุพระพิมพ์ปางลีลา ศิลปะสุโขทัยบริสุทธิ์โดยแท้ มีเนื้อดินที่แข็งแกร่ง และพุทธศิลป์ที่อ่อนช้อย พระลีลาวัดถ้ำหีบจึงกลายเป็นที่ลือเลื่องในวงการพระเครื่องจนถึงทุกวันนี้
พระถ้ำหีบเนี่ยนะครับโดยส่วนตัวผมนะครับโดยส่วนตัวผมถือว่าเป็น พุทธศิลป์ที่แสดงออกถึงนะครับสกุลช่างสุโขทัยบริสุทธิ์ โดยเฉพาะทางลีลาเป็นการย่อจำลองแบบจากพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆนะครับที่มีอยู่หลายๆองค์ในเมืองสุโขทัยเราเพราะฉะนั้นเนี่ยพระพิมพ์ถ้ำหีบเนี่ยนะครับงดงามหมดจด ดุจเดียวกับ องค์พระพุทธรูปปูนปั้นส่วนใหญ่จะเป็นปูนปั้นนะครับ
พระลีลาวัดถ้ำหีบค้นพบได้ทั้งหมด3พิมพ์ทรง ได้แก่ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง และพิมพ์ข้างเม็ด ศิลปะเชิงช่างของพระลีลาวัดถ้ำหีบ คือการยกเอาพุทธประวัติ ครั้งเมื่อพุทธองค์เสด็จกลับจากดาวดึงส์เพื่อแสดงโปรดพุทธพระมารดา โดยมีนัยยะถึงการก้าวเดินเพื่อเผยแผ่พุทธศาสนา จึงเป็นที่มาของคติการสร้างและพุทธคุณของพระลีลาวัดถ้ำหีบ ที่ต้องการสืบต่ออายุพุทธศาสนา และนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ผู้ที่น้อมนำศรัทธา
เพราะฉะนั้นเนี่ยพระกรุถ้ำหีบจึงเป็นที่นิยมอย่างสูงยิ่งเลยว่ากันว่ามีไม่มากนักนะครับโดยเฉพาะเนื้อชินเนี่ยหายาก นะครับเนื้อชินหายากเพราะฉะนั้นท่านใดที่ มีโอกาสมีวาสนาได้ครอบครองพระถ้ำหีบนะครับก็อยากจะให้ เก็บรักษากันเอาไว้ให้ดีและขอให้ได้สืบสานสืบต่อนะครับไปสู่ รุ่นเยาวชนรุ่นต่อๆกันไปนะครับถ้าถามว่าพระถ้ำหีบมีอำนาจพุทธคุณทางด้านใดนะครับความเจริญก้าวหน้าความเป็นมงคล นะครับถ้าเราเองน้อมนำพระมาสักการะบูชาไม่ว่าจะอยู่กับบ้านเรือนหรืออยู่กับตัวเรานะครับเราจะมาห้อยก็ได้หรือเราจะน้อมนำด้วยการ จินตนาการว่าพระอยู่กับเราก็ได้นะครับให้เป็นนิมิตอยู่กับเราตลอดนะครับว่าก็คงจะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองหรือรวมทั้งอาจจะบอกว่าเมตตามหานิยมมีไหม ก็น่าจะมีหรือแคล้วคลาดคงกระพันมีไหมมีได้ครับมีได้
ห่างออกไปจากกำแพงเมืองสุโขทัยทางทิศตะวันออกเฉียงใต้จะพบวัดโบราณที่มีเจดีย์ตั้งเด่นตระหง่านอยู่ท่ามกลางทุ่งนาซึ่งเป็นแหล่งโบราณสถานที่ขุดพบทั้งจารึกและพระเครื่ององค์สำคัญอย่างพระนางพญาเสน่ห์จันทร์ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นพระเครื่องสกุลพระนางพญาที่เก่าแก่ที่สุด วัดตาเถนขึงหนังชื่อที่ชาวบ้านคุ้นเคยจากเรื่องเล่าที่กล่าวถึงตาเถนภิกษุชราเจ้าอาวาสวัดในแถบนี้ที่ชอบนำหนังวัวมาขึงตากแดดในบริเวณเจดีย์เพื่อนำไปทำกลองถวายวัดอื่นต่อมาในปีพุทธศักราช 2503 กรมศิลปากรได้เข้ามาบูรณะขุดแต่งวัดและได้พบจารึกระบุชื่อวัดว่าวัดศรีพิจิตรกิรติกัลยารามสร้างในสมัยพระธรรมราชาธิราชเจ้าที่3หรือไสลือไทยกษัตริย์พระองค์ที่8ของราชวงศ์พระร่วงพระราชมารดาของท่านได้นิมนต์พระเถระจากเมืองกำแพงเพชรมาอำนวยการสร้างและได้สร้างพระนางพญาขึ้นเพื่อบรรจุลงในเจดีย์ประธาน
เล่ากันว่าเมื่อครั้งขุดแต่งและเปิดกรุนะครับปรากฏว่าขณะที่เปิดกรุออกมาเนี่ยครับมีกลิ่นหอมของกลิ่นไม้จันทร์ นะครับหอมจะรุงไปทั่วทั้งพื้นที่นะครับจนเป็นที่อัศจรรย์ยิ่งนะครับและเมื่อขุดค้นต่อไปก็จึงพบพระพิมพ์รูปทรงสามเหลี่ยมเป็นพระพิมพ์ดินเผานะครับรูปทรงสามเหลี่ยมมารวิชัยนะครับที่มีพุทธศิลป์เนี่ยงดงามอย่างยิ่งและโดยส่วนตัวผมเนี่ยนะครับผมมักจะเรียกว่าพุทธศิลป์ของนางเสน่ห์จันทร์เนี่ยนะครับ เป็นพระพิมพ์ที่ผมพิสมัยเป็นอย่างยิ่งด้วยเหตุผลส่วนตัวว่าผมเรียกว่า พุทธศิลป์ถึงยุคเต็มสมัย
พระนางพญาเสน่ห์จันทร์วัดศรีพิจิตรกิรติกัลยารามเป็นพระพิมพ์เนื้อดินเผาปางมารวิชัยตัดขอบสามเหลี่ยมหน้าจั่วพุทธลักษณะงดงามอ่อนช้อยเป็นอีกหนึ่งพระเครื่องที่มีพุทธศิลป์อย่างศิลปะสุโขทัยบริสุทธิ์เนื้อดินเผาที่ผสมกรวดและทรายรวมถึงว่านและผงเกสรหอมทำให้เนื้อพระพิมพ์ค่อนข้างร่วนแตกหักง่ายด้วยเหตุนี้โอกาสที่จะพบพระนางพญาเสน่ห์จันทร์ในสภาพที่สมบูรณ์เป็นไปได้ยากจึงเป็นที่หวงแหนของคนสุโขทัยและนักสะสมพระเครื่อง
มีความเชื่อกันถึงอำนาจพระพุทธคุณของพระกรุนี้หรือพระนางพญาเสน่ห์จันทร์แน่นอนเลยนะครับความเชื่อแรกคือเมตตา มหานิยมหรือเป็นมหาเสน่ห์ นะครับและเป็นความมงคลอย่างยิ่งสำหรับผู้ครอบครอง อยากจะบอกว่านะครับถ้ามีใครมีไว้ในครอบครองขอให้อธิษฐานให้ดีให้น้อมรำลึกนะครับถึงองค์ พระมหากษัตราธิราชเจ้าครั้งก่อนนู้นนะครับตั้งแต่พระองค์แรกของกรุงสุโขทัย นะครับแล้วก็บรรดาครูช่างศิษย์ช่างทั้งหลายที่เป็นผู้ช่วยกันรังสรรค์งานพระพิมพ์เหล่านี้จนกระทั่งสืบต่อตกทอดมาเป็นมรดกอันล้ำค่าทรงคุณค่ายิ่งสำหรับพวกเราครับ
ความรุ่งเรืองของสุโขทัยแผ่ขยายดินแดนไปอย่างกว้างขวางยังศรีสัชนาลัยเมืองสมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่ผ่านการเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรมตั้งแต่ทวารวดี ขอม และสุโขทัย วัดช้างล้อมเป็นโบราณสถานสำคัญในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย ที่นี่ค้นพบพระเครื่องที่เลื่องชื่อด้วยความงดงามของพุทธศิลป์อู่ทองยุคต้น อย่างพระร่วงนั่งหลังลิ่มหนึ่งในพระยอดขุนพลพระเนื้อชินเงินค้นพบในปีพุทธศักราช 2480 บริเวณใต้ฐานพระพุทธรูปบนองค์เจดีย์ประธาน จึงเชื่อกันว่าพระเครื่ององค์นี้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ครั้งสร้างวัดเพื่อสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาตามคติเถรวาท
พระร่วงนั่งหลังลิ่มเนี่ยนะครับถ้าพูดถึงนะเรื่องของพุทธศิลป์เนี่ยนะครับอาจจะเป็นเอกลักษณ์ที่โดดออกไปเลยแตกต่างเลย นะครับไม่มีที่อื่นเลย ในรูปประพันธ์แบบนี้นะครับหรือหลังแบบนี้ที่เรียกว่าหลังลิ่มเราจะเห็นว่า ก็จะมีหลังเป็นร่องลึกลงไปเช่นเดียวกันอันนี้มันเป็นกระบวนการจริงๆมันเป็นกระบวนการหล่อมากกว่านะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าพระร่วงนั่งหลังลิ่มเนี่ยมีหลังเรียบด้วยนะครับ
พระร่วงนั่งหลังลิ่มวัดช้างล้อมศรีสัชนาลัยเป็นพระประทับนั่งปางมารวิชัยที่มีพุทธศิลป์เชิงช่างแบบอู่ทองเป็นพระเนื้อชินเงินครึ่งซีกพระพักตร์ดุดันคล้ายคนแก่พระวรกายสูงชะลูดและผอมบางแต่มีพระอุระนูนเด่นอวบอิ่มเส้นอังสะและสังคาติคมชัดและมีช่องพระอุทรที่เห็นกล้ามเนื้อชัดเจนอันเป็นพุทธลักษณะสำคัญของพระพุทธรูปสมัยอู่ทอง
พระร่วงนั่งหลังลิ่มก็เป็นเนื้อชินเงินทีนี้ถามว่าเนื้อชินตะกั่วมีไหม มีครับชินเขียวมีไหมมีครับ แต่บางอย่าง บางเนื้อเนี่ยพบเห็นน้อยมากนะครับเราพบเนื้อพื้นเป็นเนื้อชินเงิน ซะเป็นส่วนใหญ่พระร่วงเนื้อชินเงินเนี่ยนะครับจะมีพลายประหลอด นะครับจะมีพลายประหลอดนะครับคำว่าพลายประหลอดก็มีความขาววาวมีนักสะสมสุโขทัยบางท่าน พอเห็นขาวๆอย่างนี้นะครับส่ายหัว คำว่าส่ายหัวเนี่ยนะครับเขาเห็นขาวๆเขาก็มีความเห็นว่ามันควรต้องดำเท่านั้น เพราะพระถ้าใช้มาเนี่ยนะครับแม้ชะเนื้อชินเงินถ้าใช้มามันก็ดำครับแต่ถ้าไม่ได้ใช้อันนี้ยังสมบูรณ์ยังสวยงามเก็บรักษาเอาไว้
คุณค่าของพระร่วงนั่งหลังลิ่มจึงไม่ได้พิจารณาเพียงแค่วัตถุมวลสารแต่ยังเป็นพุทธศิลป์เชิงช่างที่สะท้อนแนวคิดของเมืองผู้คนและวัฒนธรรมที่ได้รับอิทธิพลจากเมืองข้างเคียงจนสร้างเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตนเองอีกทั้งพุทธคุณที่เชื่อกันว่าช่วยคงกระพันพระร่วงนั่งหลังลิ่มจึงเป็นหนึ่งในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สะท้อนพลวัตของเมืองสุโขทัยในช่วงกรุงศรีอยุธยาเริ่มเรืองอำนาจซึ่งเป็นยุคต่อมาของศิลปะในดินแดนประเทศไทย ย้อนไปยังเรื่องราวของเมืองศรีสัชนาลัยก่อนสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยเดิมดินแดนแห่งนี้ถูกเรียกว่าเมืองเฉลียงชุมชนขนาดเล็กที่มีผู้คนเข้ามาตั้งถิ่นฐานในราวพุทธศตวรรษที่ 16 เมืองเฉลียงเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรขอมโบราณโดยพบร่องรอยโบราณสถานที่แสดงถึงอิทธิพลศิลปะเขมรแบบบายนอย่างเด่นชัดโดยเฉพาะพื้นที่ของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุราชวรวิหารซึ่งเชื่อกันว่าเป็นศูนย์กลางของเมืองเฉลียงที่พบศิลปกรรมร่วมสมัยตั้งแต่ยุคขอมสุโขทัยและอยุธยา
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุราชวรวิหารที่เรียกกันว่าวัดพระปรางเป็นวัดที่ เกิดขึ้นถึง3ยุค ยุคต้นมีข้อมูลว่ายุคตั้งแต่ ขอมเรืองอำนาจ พันกว่าปีว่าอย่างนั้น ซึ่งฐานขององค์พระปรางเนี่ย เป็นฐาน เริ่มต้นของยุคนั้น แล้วมายุคที่สองก็คือยุคพระร่วงเจ้าก็คือยุคกรุงสุโขทัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงให้ พ่อพระยาลิไทย ทรงมาปกครองเมืองเฉลียงเขาเรียกเมืองเฉลียงนะ ในยุคนั้นนะยุคที่3พระบรมไตรโลกนาถที่มาปกครองอยู่ที่พิษณุโลกแล้วก็ท่านก็ขยายคุมสุโขทัยใช่ไหม ก็เลยสร้างพระปรางครอบเป็นสัญลักษณ์ของพระองค์
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุราชวรวิหารหรือวัดพระปรางได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกเป็นแหล่งโบราณสถานที่ค้นพบสถาปัตยกรรมและประติมากรรมชิ้นเอกมากมายทั้งยังเป็นต้นกำเนิดของพระร่วงหลังรางปืนหนึ่งในพระเครื่องเบญจภาคีชุดยอดขุนพลที่ได้รับการยกย่องให้เป็นจักรพรรดิแห่งพระเนื้อชิน
ถ้าเราพูดถึงกล่าวถึงนะครับพระร่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นพระร่วงหลังรางปืนอันเป็นสุด ยอดของความนิยมนะครับหรือพระร่วงหลังผ้า
ครับ
หลังรางปืนเนี่ยนะครับเราจะพบที่นี่แห่งนี้
ครับครับที่วัดพระปรางเนี่ยครับ
ที่สุโขทัยนี่แหละนะครับ แล้วเราก็ยังพบที่เมืองอื่นเมืองเก่าเมืองโบราณที่ได้รับอิทธิพลของ ขอมโบราณอย่างเช่นเมืองลพบุรี
ครับ
เราก็พบนะครับพุทธศิลป์เนี่ยจะเป็นลักษณะศิลปะเดียวกัน
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูพระพักตร์ของพระลพบุรี นะครับหรือหน้าตาของพระร่วง
ครับ
จะมีลักษณะหนึ่งรูปหน้าเป็นเหลี่ยมภาษาเก่าๆเขาจะเรียกว่าทะมึงทึงอาจารย์
อ๋อครับ
ดูแล้วเหมือนกับดุดัน
ครับ
ดุดันทะมึงทึง
ครับดูน่าเกรงขาม
ดูแล้วหน้าเกรงขามมีอำนาจ
ครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองอย่างนี้นะครับว่าปกติแล้วศิลปะของสมัยสุโขทัยเนี่ยจะมีลักษณะความอ่อนช้อยนะครับงดงามดูแล้วละมุนตานะครับดูแล้วเนี่ยซึ้ง แต่พอมาดูพระร่วงหลังรางปืนแล้วเนี่ยลักษณะกลับตรงกันข้ามเลยนะครับจะเป็นลักษณะของพุทธศิลป์ที่ดุดันน่าเกรงขามนั่นแสดงว่าศิลปะเหล่านี้แสดงว่า บ่งบอกร่องรอยของศิลปะขอมหรือความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยก่อนที่จะมาถึงยุคของสุโขทัย
ในเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2499 พระร่วงหลังรางปืนถูกขุดค้นพบที่บริเวณหน้าพระปรางองค์ใหญ่ใต้ฐานพระพุทธรูปฝั่งทิศตะวันตกโดยบรรจุไว้ในไหสีขาวจำนวน 240 องค์ พระร่วงหลังรางปืนเป็นพระเนื้อชินตะกั่วผิวองค์พระจะมีสีแดงเข้มบางองค์ออกสีแดงลูกว่าพบน้อยมากที่เป็นเนื้อชินเงินและไม่มีปรากฏเป็นเนื้อดินสันนิษฐานว่ามีอายุประมาณ700กว่าปีโดยขอมเป็นผู้สร้างและบรรจุไว้ในพระปรางมีพุทธลักษณะเป็นพระประทับยืนปางประทานอภัยหรือประทานพรอยู่ในซุ้มเรือนแก้วเมื่อพลิกด้านหลังองค์พระจะพบร่องกดลึกเป็นแนวยาวผนวกกับเรื่องเล่าพุทธคุณที่ช่วยให้แคล้วคลาดในเรื่องของปืนพระร่วงองค์นี้จึงได้รับการขนานนามว่าพระร่วงหลังรางปืนพระเครื่องที่มีพุทธคุณเป็นเลิศในทุกด้าน
ที่พระร่วงหลังรางปืนดังขึ้นมาเนี่ย เขาเอาใส่กระเป๋าไปคล้องคอไปมาก่อนไม่มีสร้อยใส่กระเป๋าไปคนที่ขุดได้ก็ไปนั่งกินเหล้ากันหลายๆคนทีนี้มีการโกรธเคืองกันก็ชักปืนยิง ยิงเกิดไม่ดังพระร่วงหลังรางปืน ถึงดังขึ้นมาเขานิยมกันแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาด
พระร่วงหลังรางปืนจึงเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าที่ทำให้ย้อนเห็นร่องรอยความเป็นมาของผู้คนในดินแดนศรีสัชนาลัยตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ตลอดจนวิวัฒนาการความเจริญของพุทธศิลป์ที่มีมาก่อนสุโขทัยจนพัฒนาต่อเป็นพุทธศิลป์สกุลช่างไทยที่สืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน
พระพิมพ์พระเครื่องพระกรุหรือไม่กรุก็ตามเนี่ยนะครับ ทรงคุณค่าตั้งแต่ เริ่มสร้างสำหรับผมคุณค่ามาก่อน นะครับคุณค่ามาก่อนคุณค่าทางพุทธศิลป์สกุลช่างความมีเรื่องเล่าที่เป็นประวัติศาสตร์นะครับมีคุณค่าทางการเป็นโบราณวัตถุมีคุณค่า ในการที่เรา ถ้าเรา ลงไปศึกษาเรียนรู้ทางด้านโบราณคดีเราก็จะได้ รู้สึกซึมซับรับรู้เรื่องราวเพิ่มเติมขึ้นเราก็จะเห็นคุณค่าเหล่านั้นมากขึ้น
พอเรามาศึกษา พระเครื่องเองซึ่งเป็นลักษณะที่เป็นรูปธรรมเนี่ยนะครับทำให้เรามองย้อนประวัติศาสตร์ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นแทนที่จะเรียนจากตำรานะครับแทนที่จะเรียนจาก ครูสังคมศึกษาแทนที่จะเรียนจาก หนังสือที่เราอ่านนะครับซึ่งเราจะต้องจินตนาการนะครับแต่พระเครื่องเนี่ยคือตัวสะท้อนวัฒนธรรมคือตัวสะท้อนสิ่งที่มีอยู่จริงของประวัติศาสตร์นะครับซึ่งทำให้เราเห็นประวัติศาสตร์เนี่ยอย่างเป็นรูปธรรมและเป็นตัวตนมากยิ่งขึ้นว่านี่แหละคือหลักฐานในเชิงประจักษ์นะครับหลักฐานที่เป็นรูปธรรมนะครับว่าไม่ใช่เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าหรือในทางประวัติศาสตร์ที่เราเรียนในทางทฤษฎีเท่านั้นครับ
ทุกครั้งที่เราส่องพระเครื่อง เราส่องให้เห็นประวัติศาสตร์ เราส่องเพื่อแกะรอยความเป็นมาของมนุษยชาติ ส่องเพื่อย้อนดูความเจริญรุ่งเรืองในแต่ละยุคสมัย รวมถึงส่องเพื่อชมความงามของพุทธศิลป์เชิงช่างในครั้งก่อน พระเครื่องจึงถือเป็นมรดกวัฒนธรรมของชาติที่ควรค่าแก่การรักษาให้คงอยู่สืบไป